อ้อนเบาๆ เมย์ พิชญ์นาฏ ชอบสร้อยเพชร หกร้อยเจ็ดสิบ ล้าน แต่ไฮโซบิ๊กยังไม่ซื้อให้ ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่แฟนคลับแห่เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่น หลังจากที่ว่าที่เจ้าสาวคนสวยเมย์ พิชญ์นาฏ ได้พาว่าที่เจ้าบ่าวบิ๊กอัครวัชระ เดินทางไปร่วมชมแฟชั่นโชว์เครื่องเพชรแบรนด์ดังสุดหรู ซึ่งในครั้งนี้สาวเมย์ก็ยังได้ลองสวมใส่สร้อยเพชรมูลค่าสูง หกร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทอีกด้วย ซึ่งเจ้าตัวได้ออกมาอัปเดตภาพความสวยขณะสวมสร้อยเพชรสุดหรูแบบรัวๆ ที่ดูสวยออร่าพุ่งมากๆ โดยสาวเมย์ถูกใจสุดๆ โดยเจ้าตัวได้ระบุข้อความว่า แฟนพามาลองสร้อยเพชรเส้นละ หกร้อยเจ็ดสิบ ล้านค่ะ แต่ไม่ยอมซื้อให้ จากนั้นทางว่าที่สามีก็เข้ามาตอบใต้โพสต์อย่างพีคว่า ขอไปขายไตก่อนนะคะ ทำเอาเพื่อนดาราและแฟนคลับเข้ามาแซวเพียบ